สวัสดีครับ สวัสดีนะครับแฟนๆหวยนะครับทุกทุกท่านกันเลยนะครับ ก่อนจะไปรับชมคลิปนะครับ ยังไงอย่าลืมกดไลค์นะครับ เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับสำหรับในปกสลากล่าสุดนะครับ มาส่องดูมาซูมดูกันนะครับ ว่าจะได้นะครับในที่ในเลขเด่นตัวเด่นตัวไหนนะครับ ซึ่งก็ในงวดที่แล้วนะครับ ก็ถูกก็โชคดีกันไปหลายท่านนะครับ เห็นตัวใหญ่ๆชัดๆเลยนะครับเนาะในงวดที่แล้วเนี่ย เจ็ดศูนย์เนี่ย เออนะครับ เลขอยู่ตรงนี้นะครับเนาะนั่นแหละเป็นเป็นรูปที่ แตกต่างนะครับจากรูปอื่นนะครับเนาะเพราะว่าในปกสลากในงวดที่แล้วนะครับ ที่ผมไปเจอในรูปจริงๆนะก็จะมีอยู่หนึ่งรูปสองรูปสามรูปสี่รูปนะครับ นี่แหละเข้ามาแปะๆรวมกันนะครับ แล้วก็ใน ก็นี่แหละหาไม่เจอเลยนะครับ รูปผู้หญิงคนนี้ไม่รู้เขาเอามาจากไหนนะครับ ก็เลยเอ๊ะมันแปลกๆเนาะอ่าก็เลยส่องไปดูก็เห็นตัวเลขนะครับ ซึ่งในงวดล่าสุด ก็เท่าที่ดูนะครับในปกสลากเนี่ย อันนี้ของปีที่แล้วนะครับ ซึ่งในปีที่แล้วนะครับก็เห็นอยู่ในตรงรูปนะครับ ตาสัญลักษณ์ของนกนี่แหละนะครับเนาะ เนี่ยในงวดที่แล้วนะครับ ก็ถูกก็โชคดีนะครับ ในงวดที่แล้วก็ไปตรงกับสูตรด้วยนะครับ เห็นตรงนี้เป็นสามนะครับ แล้วก็แปด แล้วก็ห้าตรงท้ายเนี่ย นั่นแหละนะครับสามแปดห้าแต่งวดที่แล้วนะครับ ออกแปดห้าห้าแปดเนาะออกล่างนะครับเนาะเออนั่นแหละนะครับ ลองมาดูในงวดนี้นะครับว่าตัวเลขนะครับ ตัวเลขจะอยู่ในตรงไหนอยู่ในตรงจุดไหนนะครับเนาะสำหรับในปกสลากนะครับ ในงวดล่าสุดวันคล้ายวันสถาปนานะครับ คล้ายวันสถาปนาหรือว่าจะเป็นนะครับ ในตรงเลขนี้เลยดีเลยแปดสี่สี่แปดนี่ ทางกองสลากนี่จะออกง่ายไปหรือเปล่านะครับ แต่เลขสี่แปดนี่งวดที่แล้วนี่เห็นหลายๆท่านนะครับ บอกว่าเลขสี่แปดแปดสี่นี่ออกยากนะครับ แต่ออกยากนี่ใช่ว่าจะไม่ออกนะครับ ก็อาจจะมีโอกาสออกมาก็ได้นะครับ หรือจะเป็นในที่ในแปดอาจจะไม่ใช่แปดนะครับ อาจจะเป็นสามก็ได้นะเนี่ยในเลขแปดกับเลขสามก็ใกล้เคียงก็คล้ายๆกันสามสี่สี่สามหรือเปล่านะก็นำไปจับนะครับเนาะหรือจะเป็นในวันที่ห้านะครับวันที่ห้าหรือจะเป็นวันที่สิบสี่อ่ะก็นำไปจับกันนะครับ ซึ่งหลายๆท่านถามมาว่าอยากดูลายเซ็นนะครับ ซึ่งในงวดล่าสุดนี่มันไม่มีเลยนะครับ ไปดูลายเซ็นในงวดก่อนหน้านี้ไม่มีนะครับ ผมว่าในลายเซ็นเนี้ย มันทับซ้อนกันน่าจะ สองถึงสาม ลายเซ็นนั่นแหละนะครับ ยากไปนะครับในงวดนี้ทางกองสลากนะครับ ตีโจทย์มายากนะ เอาเป็นงวดถัดไปแล้วกันนะครับสำหรับในที่ในลายเซ็นอ่ะผมว่าตัวเลขอยู่ในนี้แหละนะครับ ตัวใหญ่ๆเหมือนในงวดที่แล้ว งวดที่แล้วเห็นตัวใหญ่ๆเจ็ดศูนย์งวดนี้นะครับ ไม่ต้องคิดมาก ไม่ต้องคิดเยอะนี่เลยครับ เนี่ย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  จะเป็นตัวไหนนะครับตัวอย่างใหญ่เลยนะครับ ไม่หกก็เก้าไม่เก้าก็หกแล้วนะครับ แต่ผมมองว่าน่าจะเป็น เก้านะครับน่าจะเป็นเก้าเนี่ยเห็นไหมครับเนี่ยเนี่ย นกยังยกนิ้วให้กับเลขนี้เลยอยู่ใกล้ๆนะครับเออไม่รู้คิดเห็นเหมือนกันหรือเปล่านะครับแล้วก็บังเอิญในตัวเนี้ยเนี่ยตัวกลมๆเนี่ย ก็อยู่ใกล้ๆกับนกตัวนี้ด้วยนะครับ นี่นะครับกองสลากใบมาแล้วนะครับจะเป็นในเลขไหนไปไม่ได้นะครับฝั่งนี้ก็จะเป็นหกนะครับหรือเก้าฝั่งนี้ก็จะเป็นศูนย์ หกศูนย์เก้าศูนย์นะครับลองนำไปจับลองนำไปซื้อนะครับสลับในที่ในสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับในงวดล่าสุดเอาง่ายๆแบบนี้ตีง่ายๆแบบนี้แหละนะครับเนาะหกกับเก้า เก้ากับหกอ่ะอย่าลืมพลิกกลับหัวเลยกันเพราะว่าเออเขาก็มาทำอยู่ใกล้ๆนกเนาะอ่ะก็ก็น่าสนใจนะครับเนาะสำหรับในจุดตรงนี้ใครชอบก็นำไปจับนะครับหรือว่าจะเป็นในจุดตรงนี้จุดตรงนี้เหมือนเหมือนเคยจะ เห็นคำเนี้ยที่ไหนก็ไม่รู้นะครับเนาะ เนี่ย สาม ศูนย์สามหรือเปล่านะครับ สามศูนย์สามเนี่ย สามตัวก็ลองนำไปจับลองนำไปสลับกันดูนะครับไม่แน่อาจจะเป็นสามศูนย์ศูนย์สามสามสามหรือแปดสามอ่ะคนจะถูกนะครับซื้อตัวไหนก็ถูกไม่จำเป็นต้องไปซื้อเยอะนะครับไม่จำเป็นต้องไปจับไปหลายตัวนะครับซื้อน้อยๆนะครับซื้อเอาตามดวงเนาะอ่ะนะครับ จุดนี้แล้วเนาะแล้วก็ตรงจุดไหนอีกจุดไหนอีก จุดตรงอ่านะครับเผื่อจะเหมือนในปีที่แล้วนะครับเผื่อตัวเลขมันจะอยู่ในตรงนี้นะครับก็เลยส่องไปดูเลยแล้วกันนะครับส่องไปดูส่องแล้วก็ส่องแล้วก็ ปั๊บเข้าให้นะครับก็เห็นเลขเลยนะครับ เห็นเลขเลย นี่เลขแรกนะครับเก้าไหมเก้าหรือหก เนี่ย ตรงนี้นะครับตรงนี้จะเป็นในที่ในสามไหม นะครับหรือว่าจะเป็นในที่ในแปดไหมอ่ะเก้าแปดแปดเก้าเก้าสามสามเก้าเอาเอาเอาลองนำไปจับตามดวงกันนะครับเราสลับในที่ในงวดนี้ ตรงจุดเดิมอีกเลยนะครับตรงจุดเดิมก็พลิกหมุน หมุน หมุนแล้วก็ หมุนมานะครับซึ่งเห็นตรงนี้ก็ชัดเจนอยู่เหมือนกันนะครับงวดปีปีที่แล้วก็พลิกกลับหัวอย่างนี้แหละนะครับดูนะครับเห็นตรงประมาณเนี้ยแต่ปีนี้นะครับมันไม่ใช่เห็นเลขเดิมเลยนะครับซึ่งเท่าที่ดูนะครับก็จะเป็นในที่ในเลขนี้ นะครับเนี่ย เจ็ดไหม เนาะก็น่าคิดอยู่เหมือนกันนะครับเจ็ดไหม หรือว่าจะเป็นในสาม เจ็ดหรือสาม สามหรือเจ็ดแต่ข้างหน้านี้ก็ชัดอยู่เหมือนกันนะครับข้างหน้านี้เนี่ยจะเป็นในที่ในเลขห้านะครับ ดูใกล้ๆนะครับเนาะ อย่าจ้องนานนะครับเดี๋ยวเวียนหัวนะครับเนาะผมเบิ่งจนตาลายครับ เนี่ย นะครับสาม หรือเจ็ดเนี่ยก็จะเป็นห้า ห้า เจ็ด เจ็ด ห้า ห้า สาม สาม ห้านะครับยังไงก็ขอให้โชคดีถูกหวยกันทุกคนทุกท่านนะครับเนาะเท่าที่ส่องดูนี่ก็น่าจะประมาณนี้แหละนะครับไม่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 ต้องไปดูเยอะหรอกนะครับเดี๋ยวเลขมันจะหลายตัวนะครับซึ่งผมเห็นจุดสังเกตทีแรกว่าจะไม่ไม่ไม่ตามต่อแล้วแหละเลขไม่ดูต่อแล้วแหละแต่สังเกตเห็นนกตัวนี้ นะครับนกตัวนี้มีพิรุษนะครับมีพิรุษยังไงนี่หลับหลับตาหลับตาหลีตาให้นะครับหลับตาอยู่นี่เห็นดวงตาดวงเดียวเนี่ย ผมก็เลยส่องไปดูนะครับ <laughs> อยู่ในนี่อยู่ในนี่นะครับเนาะ ไม่รู้ว่าจะเห็นนะครับจะเห็นเหมือนกันหรือเปล่านะครับเนาะ นี่เลยครับเดี๋ยวนะครับเดี๋ยวเด้อครับ เดี๋ยวนะครับ อ่าอ๋อ นี่นะครับ เนี่ยมันมาอย่างเงี้ยแล้วก็มาอย่างเงี้ยนะครับ เนี่ย เนาะ ใช่ไหมครับ อ่าหรือใครเห็นเป็นเลขอื่นก็คอมเมนต์กันเข้ามานะครับก็ถ้าเป็นแบบนี้ก็คือจะได้เก้าหก หกเก้านะครับเก้าหกหรือหกเก้านั่นแหละนะครับหรือใครเห็นเป็นเลขอื่นนะเพราะว่ามันก็เนาะ เอออยู่ดีๆมาเล่นหูเล่นตานะครับเนาะ <laughs> ให้หลับตานะเออน่าสนใจน่าสนใจนะครับ เนี่ยอ่ะก็ลองดูแล้วกันนะครับอ่ะสรุปเลยนะครับที่เห็นนะครับมีเลขไหนบ้างนะครับก็เป็นเพียงแนวทางนะครับใครชอบก็นำไปจับใครไม่ชอบก็ผ่านได้นะครับเห็นตรงนกตรงนี้นะครับหลับตาเล่นหูเล่นตานะครับเห็นเป็นในที่ในเก้าหก หกเก้านะครับส่วนในตรง นะครับสัญลักษณ์ตรงนี้นะครับก็จะเห็นในที่ในสามห้านะครับสามห้าหรือเจ็ดห้า ห้าเจ็ดก็นำไปกลับนำไปสลับกันดูนะครับหรือจะเห็นในสัญลักษณ์ตรงนี้ตรงนกตรงนี้นะครับเป็นนะครับสามศูนย์สามนะครับสามศูนย์ศูนย์สามหรือจะเป็นสามศูนย์แปดอ่าหรือจะเป็นแปดศูนย์แปด จับไปตามดวงกันเลยนะครับเราก็จะเป็นในตรงนี้เหมือนเดิมเนาะอ่าเกือบลืมนะครับตรงนี้ก็จะเป็นในที่ในแปดเก้านะครับแปดเก้าหรือแปดหกนะครับ นี่แหละนะครับ หรือจะเป็นในที่ในตรงนี้นะครับซึ่งพยัญชนะข้างหน้าเนี่ยเป็นวอแหวนนะครับวอแหวนสามสิบเจ็ดเนี่ยซึ่งตั้งแต่ต้นปีนะครับจนมาถึงในงวดที่แล้วนะครับพยัญชนะตัวแรกนะครับในงวดที่แล้วนี่เป็นชอช้างเนาะชุมชนเนี่ย นะครับลำดับที่สิบพยัญชนะศูนย์ เก้าศูนย์หนึ่งเนี่ยก็มีในที่ในทั้งเก้าทั้งศูนย์นะครับมาจับตัวสุดท้ายเนี่ยงองูนี่เป็นเจ็ดนะครับศูนย์เจ็ดนะครับก็จะเป็นเจ็ด เจ็ดอ่าหกแล้วก็แปดเนี่ยนะครับจับคู่ก็จะเป็นในที่ในศูนย์เจ็ดเออนะครับในงวดล่าสุดลองจับดูนะครับเป็นวอแหวนนะครับวอแหวนเป็นสามสิบเจ็ดนะนอหนูนะครับเอาแค่พยัญชนะสระไม่เอานอหนูเป็นยี่สิบห้าเนาะลงท้ายด้วยห้านะครับเพิ่มแต้มไปเป็นหกลดแต้มมาก็จะเป็นสี่ เนี่ยไอเจ็ด เจ็ดเพิ่มไปเป็นแปดลดแต้มมาเป็นหก หก เจ็ด แปดมาจับกับสี่ ห้า หกนะครับอ่ะลองนำไปจับสลับกันดูแล้วกันนะครับเนาะอ่ะเดี๋ยวจับให้เนาะอ่าหก หก เจ็ด แปดนะครับ เนี่ย ก็ลองดูแล้วกันนะครับเพราะว่าในปีที่แล้วจับแบบนี้จับแบบนี้นี่แหละที่มาห้าแปดแปดห้านะครับสำหรับในปีที่แล้วเพราะว่ามันก็คำเดียวกันเนาะ ปีนี้จะมาห้าอีกไหมนะครับ ทางกองสลากจะใจดีไหมเนาะจะออกเลขไหนให้เนาะครับเนาะ <laughs> อ่ะนี่แหละนะครับนะ เนี่ยในชุดนี้แหละ อ่ะเดี๋ยวผมลบเอานี้ให้นะครับ นี่นะครับสรุปทั้งหมดแล้วนะครับตัวเลขที่น่าสนใจก็ประมาณนี้นะครับนำไปจับนำไปเลือกซื้อนะครับสำหรับในที่ในสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับยังไงอย่าลืมกดไลค์นะครับเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับก็ขอให้ทุกๆท่านโชคดีนะครับหรือท่านไหนเห็นต่างนะครับเห็นเลขตรงไหนอะไรยังไงนี่ก็คอมเมนต์ข้างล่างใต้คลิปนำมาแบ่งปันกันได้นะครับเนาะสำหรับในปกสลากในงวดล่าสุดตัวเลขไม่ได้อยู่ไกลเลยนะครับอยู่ที่หน้าปกสลากนี่เองนะครับหรือจะเป็นในตรงนี้นะอ่าตรงนี้ก็น่าสนใจอยู่เหมือนกันอ่ะโอเคนะครับแล้วสำหรับในคลิปนี้นะครับก็ขอให้ทุกๆท่านโชคดีแล้วกันนะครับเฮงๆรวยปังๆกันทุกคนทุกท่านนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็ สวัสดีครับ